สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับ มื้อนี้นะครับแอดกับมีช็อตเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ FC ทุกท่านครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับมื้อนี้ว่า จะมีสูตรใดนะครับ สูตรนี้6ตัวนะครับ6ตัวมามั่วบนล่างนะครับเอามาไปตามกันครับ FC ทุกท่านครับ ครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็เป็น สูตร6ตัว นะครับ6ตัวมา มั่วบนล่าง คือว่าเพิ่นจะเข้ามั่วทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับ สูตรนี้เนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ จะเข้ามั่วทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะครับ สำหรับแนวทางสูตรนี้เนาะครับเนาะ เห็นกันชัดบ่นะครับ ก็มีตัวเลขแนวทางซ้ำกันอยู่2ตัวนะครับ มี2กับ5นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเลขแนวทางอยู่ที่8ตัวนะครับแต่ว่าพอตัดตัวที่ซ้ำกันออกมาแล้วจะเหลืออยู่6ตัวนะครับ เพราะว่า2กับ5นี่ซ้ำกันเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับก็เลยตัดออกนะครับ ก็จะเหลือมี2มี9มี5นะครับ แล้วก็มี0มี6มี1นะครับ ก็จะเป็น6ตัวพอดีนะครับเนาะ FC ทุกท่านครับซึ่ง แอดก็ได้ เฮ็ดได้ทำไว้แล้วเนาะครับเนาะก็นี่ครับอยู่ ทางด้านล่างนะครับสูตร6ตัวมามั่วบนล่างนะครับ2พค65นะครับ มี2มี9มี5นะครับเนาะ FC ทุกท่านครับมี2มี9มี5ตัวประกบ มี0มี6มี1นะครับสำหรับสูตรบนนะครับ3ตัวบนนะครับ จับคู่295 296 290 260 261 951 096 590 192 502นะครับส่วนสูตรบน3ตัว3ตัวบนนะครับเน้นที่296 590 192นะครับจะเน้นไว้อยู่ที่3หางนี่นะครับ FC ทุกท่านครับมักชอบกันบ่นะครับก็คือเอาแน่ๆก็คือเด่น9แล้วครับ เด่น9นะครับ สำหรับสูตรนี้เด่น9 นะครับ ก็คือ เดี๋ยวขยายให้ดูอีกนะครับเห็นกันชัดบ่นะครับ FC ทุกท่านครับ เห็นกันชัดไหมอ้าวขออภัยนะครับถ้าหากบ่ชัดเจนนะครับ คงจะชัดเจนนะครับเนาะ3ตัวบนเน้น3หาง296 590และก็192นะครับ ส่วนล่างนะครับ สูตรล่าง จับออกมาจากในนี่แหละครับสำหรับล่างเนาะครับเนาะ ก็ได้02 26 50นะครับ50นะครับ52นะครับ69 90 65แล้วก็16นะครับ ส่วน สูตรล่างนะครับสูตรล่าง เน้นที่02นะครับเน้นที่02 50 69เน้น3หางนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับสำหรับสูตรนี้นะครับ อ๋อเห็นกันชัดบ่ครับ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะครับ เน้น3หางนะครับสำหรับสูตรล่างนะครับ หรือว่า FC ท่านใดนะครับ จะจับเอาไหมนะครับต้องตาตรงใจกับตัวเลขแนวทางตัวใดก็จับเอาไม่ได้นะครับสำหรับภายใน6ตัวนี้นะครับ ภายใน6ตัวนี้มา จะประกบคู่กันได้เลยนะครับ เป็นต้นว่า90 96 91 19ออกไปแล้วตัดนะครับ9559อย่างนี้เป็นต้นนะครับ9229นะครับถ้าเด่น9ถ้าชอบ9นะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ชอบ2นะครับก็29 25 20 26 21ได้นะครับ ส่วนท่านใดที่ชอบ0นะครับก็02 09 05 06 01จังซี่ก็ได้นะครับเนาะสำหรับท่านใดที่ ชอบหลัก6ก็มี60 62 69 65 61นะครับ ส่วนท่านใดที่ชอบ1นะครับก็มี1 6 1 0 1 2 1 9 1 5อย่างนี้ก็ได้เนาะครับเนาะหรือว่าชอบที่ ตัวเลข5กับ51 56 52 2 50 52 50 ก็ได้นะครับ59 ก็ได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ชอบหลัก 9 นะครับก็คือเน้นเลย ถ้าชอบ9นะครับก็คือจะมาได้อยู่ที่ 92 90 96 91 95 นะครับ เอามักชอบตัวใดนะครับมักชอบตัวใดก็ โยงใส่กันเอาเลยนะครับสำหรับ 6 ตัวนี้นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมากับเขานะครับสำหรับ สูตรนี้เนาะครับเนาะ แล้วในงวดนี้จะเข้าบ่นะครับกะมาลุ้นกันนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ FC ทุกท่านครับหรือว่ามีสมุดปากกาก็เขียนไว้เนาะครับเนาะจะเขียนทั้งหมดเลยก็ได้หรือว่าจะเขียนไว้เฉพาะ6ตัวแล้วก็ กับตัวที่วงกลมไว้เนาะครับเนาะ อย่างละ3หางนะครับบน3หางล่าง3หางนะครับ หรือว่าจะเขียนไว้ทั้งหมดเพื่อว่าเอาไว้ ดูเล่นๆนะครับเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางเพื่อจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่2พฤษภาคม65นี่นะครับ มักชอบก็ค่อยจัดหรือว่าคัดก็ผ่านนะครับ มีตัวต้องตาตึงใจกันบ่นะครับ FC ทุกท่านครับ ส่วนจับคู่แอดจับคู่ออกมาให้ก็มี8หางนะครับเนาะสำหรับล่างมี8หางแต่ว่าเน้นให้อยู่ที่3หางนะครับ02 50 69แค่นั้นนะครับ ส่วนตัวร่อง ก็มี26 52 90 65 61นะครับตัวรองตัวกันนะครับ เดี๋ยวตัวรองเดี๋ยวแอดจะขีดเส้นใต้ไว้ให้เนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ รองคือ90นะครับ กับ16นะครับมักชอบกันบ่นะครับ สำหรับตัวรองนะครับตัวกันมี26กับ52นะครับ ส่วน3ตัวบนนะครับ3ตัวบน ตัวรองคือ290นะครับเด้อตัวรอง290กับ096นะครับ096เป็นตัวรองนะครับ ส่วนตัวกันก็มี295 290 260 261 951 502นะครับ ส่วนตัวกันนะครับเนาะกันไว้เพื่อไว้นะครับหรือว่า FC ท่านใดจะจัด ทั้งหมด ก็บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะก็อยู่ที่ดุลยพินิจของ FC ทุกๆท่านนะครับมักชอบ ก็ค่อยจัดนะครับ ซึ่ง แนวให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางใน การจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับ บ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ และก็บ่ได้ สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะครับเนาะ สูตรแต่ละสูตรมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะครับ วันนี้จะเข้าหรือจะหลุดก็มา เบิ่งกันนะครับ FC ทุกท่านครับ แอดก็ขอภาวนาให้เข้าดังเช่นเก่านะครับเนาะซึ่งในงวดที่ผ่านมา แอดวงกลมให้ผิดโตนะครับ8 8 5 5 8บริวงให้เนาะครับเนาะมางวดนี้นะครับกะ มาพินิจพิจารณาเอานะครับ FC ทุกท่านครับ บางครั้งออกในที่วงกลมไว้นะครับ บางครั้งก็ออกนอกวงกลมไว้เนาะครับเนาะงวดนี้จะออก ในวงกลมหรือลอดในวงกลมก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกดไลค์กดแชร์ให้แก่ทางช่องนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องทองใสพารวยด้วยครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีทุกทุกท่านครับผม